สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ เปิดไพ่ทายดวงคนที่เกิดวันอังคาร ดวงรายปักษ์ หนึ่งถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครึ่งเดือนแรกคนวันอังคารดวงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังและรับชมคลิปนี้กันได้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเท่านั้นนะ แล้วก็ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนวันอังคารทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย มี TikTok น้องส้มทัวริสต์อีกหนึ่งช่องทาง <coughs> อ่ะ คนอยากดูดวงส่วนตัว หนึ่งคำถามราคาเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท และ ห้าคำถาม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยนะคะ กติกาง่ายมาก โอนเงินแล้วส่งสลิปพร้อมกับส่งคำถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะทยอยตอบให้นะ <coughs> คิวโทรคุยยังมีเหมือนเดิมใครอยากนัดคิวโทรคุยก็นัดได้นะ ยี่สิบ นาทีราคาเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างประเทศ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ และช่วงนี้ วอลเปเปอร์ มือถือเสริมดวง ใครอยากเปลี่ยน ใครอยากปัง ชุดละ สองร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น เลือกได้ สาม อย่างไม่บวกเงินเพิ่ม หรือใครสนใจอยากจองเทียนบูชาพระราหู ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ คนวันอังคารจ๋าช่วงนี้ระมัดระวังหน่อย ทำอะไรให้รอบคอบนะ เตือนเลยจริงๆ เพราะว่า ไพ่ที่เกี่ยวกับอารมณ์เนี่ย อารมณ์ ความขัดแย้ง ความรุนแรง ช่วงนี้คนวันอังคารเองจะอารมณ์ขึ้นง่าย หรือจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ผีเข้าผีออก ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะออกแนวแบบประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติช่วงเนี้ย เลือดลมไม่ค่อยดี อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ต้องระมัดระวังอารมณ์ เพราะว่า <coughs> สามดาบเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้ง ขัดแย้งกับคนรอบข้าง ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานต้องระมัดระวังแล้วเห็นไพ่สิบดาบไหม ไพ่สิบดาบทำอะไรให้รอบคอบนะ กรณีแรกเตือนเรื่องของความรอบคอบ ตรวจสอบ ตรวจเช็คเอกสาร การทำงานที่ได้รับมอบหมาย อะไรที่เราได้รับมอบหมายโดยตรงเนี่ยต้องดูดีๆ รายละเอียดต่างๆ อย่าให้เกิดข้อบกพร่อง อีกกรณีหนึ่งอย่ามีคู่ปรับ อย่ามีคู่อริ หรืออย่ามีศัตรู เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของการถูกแทงข้างหลังนะ ยกเว้นว่าใครตัดสินใจอยากเปลี่ยนงาน ความหมายของ The Magician อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนงานได้นะคะ ทำงานจบมาไม่ตรงสายก็ไม่เป็นไร คุณมีทักษะ คุณมีพรสวรรค์ บางคนอยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักแสดง อยากเป็นดารา อยากเป็นนางแบบอย่างเงี้ย หรือบางคนมีพรสวรรค์ในเรื่องความสวยความงาม อยากเปิดร้านเสริมสวย อยากมีคลินิกศัลยกรรมเป็นของตัวเอง อยากทำสปา อยากมีร้านทำเล็บทำผมอย่างเงี้ย ได้ทั้งหมดนะ อะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงาม หรืองานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพริตตี้ พี อาร์ เลขานุการ งานเอกสารงานธุรการก็ได้เช่นกันนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เราจะบอกว่าอย่าซับซ้อน อย่าลังเล อย่าเข้าใจยาก ทำในสิ่งที่รักและอยากทำแล้วใช้พรสวรรค์ที่มีให้เป็นประโยชน์ น้องน้องหนูหนูที่นะคะ สนใจอยากจะเรียนสายความสวยความงาม สายศิลปะ หรือสายธุรการ การเงินการธนาคารการบัญชี สอบได้สอบติดสำเร็จสมหวังนะ ส่วนใครที่ ผิดหวังมาก่อนหน้านี้ ไม่ได้เลื่อนขั้น ไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง มองว่า ในความผิดหวังนั้นเนี่ยมีโอกาส มีความโชคดี เหมือนมีเทวดา เหมือนมีนางฟ้ามาโปรด อยู่ดีๆ ก็ได้รับข่าวดี เซอร์ไพรส์ ผิดหวังไปแล้ว เสียใจไปแล้ว แต่อยู่ดีๆ เอ้า เหมือนเป็นคนโกงความตาย ได้รับโอกาสกลับคืนมาเสียอย่างนั้นนะจ๊ะ ส่วนใครที่ตั้งใจจะลาออกงาน อยากเปลี่ยนงาน สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ช่วงนี้ความไบเซ็กชวลค่อนข้างโดดเด่น ถ้าพูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูล มีโอกาสได้ อ่า ได้รับการสนับสนุนจากเพศที่สาม หรือ <clears throat> เพศตรงข้าม แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของ ความรัก ความรักไบเซ็กชวลโดดเด่นนะ คุณชอบเพศเดียวกันได้นะ ความรักไม่จำกัดเพศ บางคนสับสนกับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันเป็นผู้ชายหรือเปล่า ฉันเป็นเกย์ ฉันเป็นไบ ฉันเป็นดี้ ฉันเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย อย่าไปคิดเยอะ คุณไม่ได้เป็นอะไรค่ะ คุณเป็นคนที่ธรรมดาปกตินี่แหละ แต่คุณแค่ตกหลุมรักคนอีกคนนึงเท่านั้นเอง โดยที่คุณไม่ได้แคร์ว่าเขาจะเป็นเพศไหนนะลูกนะ ความรักไม่จำกัดเพศช่วงนี้เนี่ย ดวงไบเซ็กชวลโดดเด่น ไม่เป็นประเด็นหรอก สิ่งที่เป็นประเด็นคืออะไรรู้ปะ รักซ้อน รักสามเศร้า ไม่ว่าจะคุณจะชอบเพศเดียวกัน ชอบเพศตรงข้าม คนโสดดูดีๆนะลูกนะ คนโสดดูดีๆ ระมัดระวังเจอดวงเมียน้อย ระมัดระวังเจอคนมีเจ้าของรักซ้อนซ่อนรัก บางคนเข้ามาหาเราด้วยความเสน่หา มีความอยาก มีความใคร่ หรือมันมีเรื่องของแรงดึงดูดทางเพศ อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของอารมณ์ทางเพศ นำความรู้สึกทางใจ อันนี้ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวจะไปเสียตัวให้กับคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวจะหาว่าแม่ไม่เตือนแล้วบอกว่าแม่หนูถูกหักหลังเขามีเจ้าของอยู่แล้ว เอาก็แม่เตือนแล้วนะ หนูดูคลิปนี้ดีๆแล้วกันนะลูกนะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่ <coughs> คนมีคู่นี่น่าห่วงนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ สามดาบกับสิบดาบอะมันเกี่ยวข้องกับการถูกทรยศหักหลังก็ได้นะ คนมีคู่มีแฟนระมัดระวังแฟนจะนอกอกนอกใจ หรือบางครั้งมันมีปัญหารักซ้อนมือที่สาม ที่ผ่านมาถ้าแฟนมีอะไรปกปิดซ่อนเร้น หรือที่ผ่านมาแฟนดูมีลับลมคมในอะไรกับคุณเนี่ย ดูดีๆนะ ไม่อยากจะใช้คำว่าถูกสวมเขา ไม่อยากจะใช้คำว่าถูกทรยศหักหลังอะ แต่ความหมายไพ่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าถึงเวลาต้องจบ ถึงเวลาที่ความจริงจะเปิดเผย คุณก็ตัดสินใจเอาก็แล้วกันนะ ความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนมีคู่ก็ระมัดระวังครองคู่กันด้วยสติก็แล้วกันนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินเรื่องแรกของคนวันอังคารเตือนเรื่องของผลประโยชน์ ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าทำธุรกิจธุรกรรม หรืออย่าร่วมลงทุนกับใคร มีความเสี่ยงถูกหลอกถูกโกง ถูกทรยศหักหลัง แล้วเรื่องการเงินเนี่ย จริงๆดีนะ การเงินดี บางคนได้เงินเพราะความสวยความหล่อ ได้เงินเพราะความเสน่หา มีคนมาเปย์ มีคนเอาเงินมาให้ แต่ข้อเสียของคนวันอังคารช่วงนี้ ได้เงินมาง่าย หมดง่าย ได้เงินมาไวเก็บไม่อยู่เลย เงินออกไปนะ แบบว่าเยอะมาก บางคนสนุกสนานล้านลาใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พยายามเก็บเงินให้อยู่หน่อยช่วงเนี้ย ทักษะการหาเงินน่ะเก่งอยู่แล้ว หรือแม้แต่ดวงอุปถัมภ์ช่วงนี้ก็โดดเด่น แต่ขอเก็บเงินให้อยู่นะจ๊ะ โชคลาภมาจากเพศตรงข้าม หรือโชคลาภมาจากความเป็นความตาย บางคนมีทุกขลาภเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชคให้ลาภ ในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังเจ็บหนักป่วยหนัก หรือบางคนมีเรื่องอุบัติเหตุต้องเตือนกันนะ ต้องเตือนกันนะ ดาวพระอังคารยังอยู่กับดาวเสาร์อยู่ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อุบัติเหตุหนึ่งแล้วนะ สอง อวัยวะภายในช่องท้องโดยเฉพาะคุณผู้หญิง มดลูกและรังไข่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนคนที่มีความเสี่ยงระมัดระวังติดโควิด ขอพรพระแม่ลักษมีเสริมดวง หรือขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมเสริมดวง อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ ทำบุญลงศพก็ได้ เติมน้ำมันตะเกียงก็ได้ หรือใครจะปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์เป็นการเสริมดวงก็ได้ ช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่น ซิกเซนแม่น การมูเตรูประสบความสำเร็จนะ ขอพรได้ อธิษฐานได้ เชื่อเซนส์ของตัวเองได้ มีสติรอบคอบกับทุกๆเรื่อง นี่คือคำเตือน แต่อย่าจิตตก เป็นกำลังใจแม่มาเตือน แม่มาบอก จงมีสติ นอกนั้นอย่างอื่นก็คือ ขอให้ชีวิตมีความสุขกับทุกๆวัน ชื่นชอบกดติดตามกันได้ สะเดาะเคราะห์จุดเทียนชุดละ หนึ่งร้ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ